สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูตัวสี่ล้อรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า จี ที สาม นะคะ น้องตัวนี้มอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์เลยนะคะ สเปคมีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะพวงมาลัยน้องจะเป็นเหมือนรถยนต์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หน้าไมค์นะคะ หน้าไมค์จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ มีบอกโวลต์แบตนะคะ มีบอกแบตเตอรี่ บอกเลขกิโลไมล์นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นฟังก์ชันไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวเปิดปิดไฟนะคะ เปิดปิดไฟด้านหน้านะ ตัวนี้นะคะการใช้งานจะเหมือนรถใหญ่เลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เอาไว้เวลาขี่ลุยฝนนะคะ ปัดได้เลย ส่วนปุ่มการใช้งานตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามนะคะ เป็นตัวเร่งความเร็ว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ ถอยหลังของเราจะมีเสียงให้ด้วยนะ รุ่นนี้นะคะ เรามีจอมองเวลาถอยด้วยนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองหลังนะ แล้วก็ด้านบนจะมีไฟให้นะคะ เวลาเราถอยกลางคืนจะได้เห็นหน้าจอชัดขึ้นนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีบลูทูธให้ด้วยนะ นี่กดค้างค่ะ
Power on. The Bluetooth device is ready to pair.
บลูทูธก็จะเปิด ลำโพงดังดีมากนะคะ แล้วก็เราเชื่อมต่อบลูทูธในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ จะขึ้นชื่อ แล้วเรามีพัดลมให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ เปิดใช้งานได้จริงนะคะ ถึงพัดลมแรงมาก เรามีสองโหมดนะคะ มีโหมดสายกับโหมดล็อกนะ เอาไว้เวลานั่งขับรถร้อนๆนะคะ เพิ่มความเย็นนะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นเบรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นคันเร่งนะคะ เอาไว้เหยียบ แล้วก็เบรกมือตรงนี้นะคะ จอดในที่ลาดชันก็รถก็จะไม่ไหลนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็มีเสียงด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาเราจะเลี้ยวเขาจะได้รู้สัญญาณนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไฟเบรก เรามีช่องเก็บของให้สองช่องนะคะ ตรงนี้ตรงที่คนนั่งนะ นี่ช่องเก็บของด้านหลังก็จะเป็นช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านนี้นะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สี่ล้อของเรามีแถมผ้าใบกันฝนให้ด้วยนะคะ ส่วนรุ่น จี ที สาม ตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลเลยนะคะ คนเนี่ยจุได้ประมาณ ห้าถึงหก คนเลย แล้วก็เรามีราวจับให้ด้วยนะคะ เวลาขึ้นรถนะ นี่นั่งสบายอย่างนี้เลยนะคะ เบาะค่อนข้างที่จะกว้างเลย แล้วก็มีกันเลื่อนแขนให้ด้วยนะคะ เรามีราวกันตกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เอาไว้วางกระเป๋าก็ได้นะคะ ใช้งานในหมู่บ้านเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คล้ายๆรถกอล์ฟเลยนะ แต่ว่าจะขนาดเล็กกว่านะคะ เด็กๆนั่งได้สองคนเลย แล้วก็จับตรงนี้ เกียร์สโลว์รุ่นนี้ก็มีนะคะ นี่เกียร์สโลว์เอาไว้ขึ้นเนินลาดชันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีสีม่วง สีเขียว สีส้ม สีแดงนะคะ ใครที่สนใจจะนำรถสี่ล้อไฟฟ้าของเราไปจำหน่ายที่หน้าร้านนะคะ ทักสอบถามข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานเองนะคะ ให้ติดต่อตัวแทนใกล้บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย